กลุ่มที่สิบห้า หนึ่งสามหนึ่ง สองสี่สอง สามห้าสาม สี่หกสี่ ห้าเจ็ดห้า หกหนึ่งหก เจ็ดสอง หนึ่ง ต้องเจ็ดสองเจ็ดนะอาจารย์ว่าใช่ ตัวนี้ผิดตัวนี้ผิด เป็นเจ็ดสองเจ็ดนะคะ อ่าเหมือนกับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือเจ็ดสองเจ็ดเห็นไหมคะเวลาเราดูกลุ่ม เราก็จะไล่ในแนวดิ่งออกมานะคะเป็นเจ็ดสองเจ็ดค่ะ เอ่อเราก็ไปดูว่าอัตตะเป็นดาวอะไร นะคะอัตตะไปชนกับดาวอะไร เห็นไหมคะอัตตะ แล้วก็วิ่งไป นะคะไปชนอริ หลายหลายดวงนะหลายกลุ่มนะที่เราดูอัตตะอริ แล้วก็ไปลงมรณะเห็นไหมต่างกันอีตรงที่อัตตะมรณะ คนนี้ก็ทำร้ายตัวเองได้ แล้วก็ตัวเองก็เป็นอริกับตัวเองหาเรื่องแต่ว่าอริตัวนั้นเป็นมรณะก็คือมีบารมีมาแต่ชาติปางก่อนใช่ไหมฮะใครคิดร้ายก็แพ้ไปเอง นะแล้วก็ตัวเองเนี่ยถ้าคิดไม่ดีนะก็เข้าตัวคนนี้ก็จะพูดแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ปิตา ไปกระดุมพระเห็นนะมีเงินฝากเท่านั้นเท่านี้มีเงินสดและเงินสดได้จากตรงนั้นตรงนี้นะ จะพูดฆ่าตัวตาย พูดไปประกาศให้เขารู้ว่าตัวเองมีเงินน่ะ ก็จะพูดเรื่องเงินเงินทองทองตลอดไม่ว่ารหัสอะไรนะ รหัสตัวไหนก็ช่างมันก็จะชนอย่างนี้แหละนะคะเพราะว่าเป็นภพชนภพที่เหมือนกัน เรามาดูซิว่ารวยจริงไหมใช่ไหมมาดูภพธนัง นะคะภพธนังเนี่ยก็จะบอกว่า ตัวเนี้ยตัวธนังตัวเนี้ย นะคะเป็นดาวเป็นดาวเดียวกับตนุก็มีจริง แต่ว่าไปไหนไปกัมมะค่ะ เห็นไหมก็มีเวรมีกรรมเห็นไหมเป็นคนมีกรรมนะ ตนุหรืออัตตะก็ใช่ชนกัมมะเนี่ยมีเวรมีกรรมเห็นไหมที่ตัวเองเป็นอริกับตัวเองแล้วชอบพูดถึงความร่ำรวยเนี่ยก็ซวยสิครับเห็นไหมก็ซวยเนี่ย นะไปเจอ เห็นไหมเจอตัวกรรมเวรกรรมเวรนะเราก็มาดูว่าทำไมถึงเป็นคนพูดแล้วเป็นกรรมเป็นเวรนะคะเราก็มาดูว่าไอ้ตัวกรรมเวรอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ หินะ แล้วก็มาลงสุภะ ไม่ได้แคร์ต่อการเสียชื่อเสียง นะนอกจากอัตตะอริแล้วเนี่ยหินะสุภะอีกนะ ไม่สนใจเลยว่าไอ้ที่พูดไปเนี่ย ใครจะ ชอบไม่ชอบไม่แคร์ อ่าแล้วปัตตนิ ก็พูดกันคนละภาษา ดวงอย่างนี้พูดกับคู่ครองไม่รู้เรื่องต้องหาคนต่างชาติ นะต่างภาษาเราด่าเขาเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาด่าเราก็ฟังก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่า ไม่แคร์อยู่แล้วจะชมหรือจะด่าดวงนี้ไม่แคร์อยู่แล้วนะคะเป็นคนไม่แคร์สื่อ ไม่แคร์คู่ครองไม่แคร์ใครทั้งสิ้นเนี่ย ไม่สน นะคะไม่สนนะเราก็มาดูว่า ไอ้ไอ้ตัวที่แสดงความร่ำรวยอีกตัวนึงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะคะเราก็มาหาดู ว่า ตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะคะ เราก็ไปเลย นะคะ ใส่ไปเลย เขาเขาเขารวยจริงนะ เพราะว่าตะดุเขาเป็นธนัก ใช่ไหมคะเขารวยจริงเขารวยจริง นะเขารวยจริง แล้วก็ได้ธนังไปตวงนะ มีทรัพย์จริง นะคะแล้วกระดุมพระล่ะ กระดุมพระก็มีจริง นะคะรวยจริงนะกล้ากล้ากล้าโบกล้าโบกล้าโม้นะคะกล้าคุยโม้ แล้วคู่ไม่ดี ใครดีกับเขาอีกพันธุดีไหม นะคะพันธุดีไหม พันธุโภคา อ่าแล้วก็มาลง ทาสีทาสา หวังเพียงผลประโยชน์เท่านั้นเนี่ยนะญาติเนี่ยมารับใช้ก็เพราะมีผลประโยชน์โภคาทาสีทาสาเนี่ยแปลว่าหวังในลาภผล นะคะเพราะนั้นญาติเนี่ยที่มาประจอประแจ ยินดี โม้ก็ไม่ว่าอะไรเนี่ยก็เพราะว่าหวังในลาภผล กระดุมพระลาภะเนี่ยเขาทำได้สำเร็จอย่างที่ปากพูด นะคะแต่สุภะมันเสีย เห็นไหมเวลาเราดูเงินเนี่ยเราก็จะดู สุภะ กระดุมพระธนังโภคา ลาภะ อ่ะนี่คือตัวดูนะคะตัวดูว่า คนเนี้ยอยู่ได้เพราะอะไร นะโวนะแต่อยู่ได้นะ ไม่ไม่มีใคร ไม่มีใครที่จะกล้าหือโดยเฉพาะญาตินะคะญาตินี่จะสิโลราบเลยเพราะมีผลประโยชน์ให้ นะเพราะนั้นเราเนี่ยบางทีมันดีเกินไปหรือเปล่าดีกับเรามากไปหรือเปล่านะคนบางคนเนี่ยอุ้ยนะ kiss ass เขาเรียกว่าโอ้โหแหกตูดดมเลยเออเพราะว่าเรารวยไงเรารวยจริงดวงนี้รวยจริงค่ะ แม้จะโมแม้จะโวก็รวยจริงนะคะธนัง ดี แล้วก็กระดุมพระ ดี ลาภะไม่ชนเสียนะแต่มันเป็นดาวบาปมันก็ได้มาแบบบาปๆเนี่ยเห็นไหมโภคาดาวบุญหมดเลยนะไอ้ดาวไม่ชนเสียหมดเลยนะ เนี่ย เห็นไหมคะแต่เห็นไหม คนก็หวัง เห็นไหมไม่มีเงินคนก็ไม่เอานะ ไอ้ไอ้ปากคุยโวอย่างเงี้ยไม่มีเงินไม่มีใครเอานะเนี่ยพอปากนี่จะพูดโอ้ยเรื่องเงินเรื่องเล็ก นะโอ้มี เห็นไหมแต่เขามีจริงๆเนี่ยคือตัวมีจริง นะคะบางทีเราเป็นหมอดูเนี่ยเราก็พูดพูดไปตามดวงแหละไม่จำเป็นต้องไปเบรกเขานะคะไม่จำเป็นต้องไปนั่นเพราะว่าเขาสุภาเสียเขาไม่แคร์เราอยู่แล้วล่ะเขาไม่แคร์ใครล่ะคนรวยสักอย่างเนี่ยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดก็คือดวงนี้แหละค่ะนะคะ